สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับนครินทร์ศรีเลิศใน ThaiEconnews ครับ เช้านี้นะครับวันที่ 15 กันยายน 2564 นะครับ ก็มีข่าวที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับก็เดี๋ยวพูดคุยกันสั้นๆนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับการสูญเสียของ ศิลปินแห่งชาตินะครับ ที่เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานเขียนไว้อย่างมากมายนะครับหลายเรื่องก็คือคุณทมยันตีนะครับหรือว่าชื่อจริงว่าคุณวิมลเจียมเจริญนะครับ ซึ่งท่านก็เสียชีวิตลงด้วยวัย 85 ปีนะครับผลงานที่ท่านฝากไว้นะครับหลายเรื่องเนี่ยก็อยู่ในความทรงจำของ คนนะครับที่รักงานเขียนนะครับอย่างเช่นเรื่องคู่กรรมนะครับเรื่องค่าของคนเรื่องทวิภพ เรื่องดั่งดวงหฤทัยนะครับก็ถ้าเกิดว่า ใครที่ชื่นชอบงานวรรณกรรมนะครับอ่าน งานเขียนพวกนี้นะครับหรือว่าหลายเรื่องเนี่ยก็ได้รับการมาถ่ายทอดเป็นละครนะครับก็ยังคงจำกันได้นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับในข่าวสาร เรื่องการเมืองนะครับก็ยังโฟกัสอยู่นะครับที่ ท่านนายกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะครับว่าหลังจากที่พลเอกประวิตรเนี่ยไม่ได้เข้า ทำงานที่ทำเนียบหลายวันนะครับหลังจากการเปลี่ยนแปลงในพรรคพลังประชารัฐนะครับ เมื่อวานนี้ท่านก็เข้ามาประชุมนะครับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับ ช่วงบ่ายๆที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนักข่าวก็จับตาดูแหละครับว่า ความเคลื่อนไหวนะครับระหว่าง2ปนะครับก็คือ ปประยุทธ์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีกับปประวิตรก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตรเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากมีการ เปลี่ยนแปลงในพรรคแล้วนะครับ ซึ่ง ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีนะครับมีความชื่นมื่นดีนะครับก็ท่านนายกเนี่ยก็เดินมาส่ง ท่านรองประวิตรนะครับที่รถเลยนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าให้จบได้แล้วนะครับเรื่องความขัดแย้งระหว่าง ตนกับพลเอกประวิตรนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรยังเข้าใจกันดีนะครับ ก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่เป็นตัวเลขการลงทุนนะครับที่เป็นตัวเลขสำคัญในโครงการการลงทุนสำคัญของรัฐบาลนะครับก็คือโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือว่าโครงการ EEC นั่นเองนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับก็ดำเนินการมา3ปีแล้วนะครับก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนนะครับก็มีเม็ดเงินนะครับที่ลงทุนอยู่ในโครงการนะครับทั้งเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่ไปลงทุนในพื้นที่3จังหวัด ทางภาคตะวันออกนะครับก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับสรุปตัวเลขมาเนี่ยช่วง3ปีเศษๆเนี่ยก็มีเงินลงทุนถึง 1.6 ล้านล้านบาทนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 1 แสนล้านบาทเท่านั้นนะครับก็จะบรรลุเป้าหมายที่ EEC เนี่ยตั้งไว้ว่า ภายใน4ปีนะครับจะมีการลงทุน 1.7 ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยอาจารย์คณิตศรีสุพรรณนะครับเลขาธิการ EEC เนี่ยก็บอกว่าในปีนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นตัวเลขอันนี้นะครับได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ ก็จะมีการขอส่งเสริมการลงทุนเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่นะครับ ไม่ต่ำกว่า อีกอย่างน้อยเนี่ยอีก 200,000 ล้านนะครับก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยมันเกินเป้าหมายนะครับแต่ว่าถึงการลงทุนจะเกินเป้าหมายแล้วนะครับ เรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็ต้องวางเพิ่มกันต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยใน5ปีข้างหน้าครับ EEC เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับแล้วก็วางเป้าหมายในการลงทุนไว้เนี่ยโดยรวมถึงประมาณ 2.5 ล้านล้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีการลงทุนนะครับใน หลายส่วนนะครับ โดยปีละ 500,000 ล้านที่ EEC จะลงไปนะครับก็คือว่า1เนี่ยก็คือเป็นการลงทุนในเรื่องของ BOI นะครับก็คือนักลงทุนที่มาขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณปีละ 2.5 แสนล้านนะครับแล้วก็จะมีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับที่รัฐบาลนะครับแล้วก็ทีมชักจูงการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะไปชักจูงเพิ่มเติมนะครับก็อีกประมาณ 1.5 แสนล้านอุตสาหกรรมที่ได้รับความสนใจก็พวก ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ สมาร์ทอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือการแพทย์ พวกนี้นะครับก็จะทำให้ไทยเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็รวม2อันนี้ก็ประมาณ4แสนล้านนะครับส่วนอีก1แสนล้านบาทเนี่ยก็เป็นการลงทุนด้านอื่นๆโครงสร้างพื้นฐานเรื่องเมืองนะครับ เรื่องของ เมืองการบินอู่ตะเภานะครับเรื่องของการพัฒนา พื้นที่รอบ รถไฟความเร็วสูงที่จะมีสถานีสำคัญสำคัญนะครับก็ต่อไปเนี่ยการไปเดินทางไปภาคตะวันออกนะครับอาจจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปได้นะครับก็มีสถานีที่ใหญ่ๆนะครับอย่างที่เช่นที่พัทยานะครับที่สนามบินอู่ตะเภานะครับก็จะสร้างความเจริญไปในพื้นที่นั้นอีกมากเลยนะครับ ก็ในส่วนของ การลงทุนต่อเนื่องนะครับของ EEC เนี่ยก็จะ สร้าง GDP ให้กับประเทศนะครับได้เพิ่มขึ้นถึงปีละประมาณ 5 แสนล้านบาทครับก็จะช่วยเพิ่มความคึกคักให้กับ ระบบเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะช่วยจ้างงานนะครับช่วย เพิ่มความน่าสนใจในการเป็นฐานการลงทุนของประเทศไทย ในอนาคตด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่าข่าวกันประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไร จะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับในวันต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ThaiEconnews อยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก สวัสดีครับ